วิธีทำฉากเปิดตัวซีเกมแบบนี้เขาทำกันยังไงนะ ตามครูหนึ่งไปดูเลยค่ะ ไปที่แอป CapCut ไปที่บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ไปนำเข้ารูปภาพประมาณ1รูปเลยนะคะ ไปที่อัตราส่วนไปที่การตั้งค่า9:16แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ คลิกไปที่รูปของเราแล้วลากไป10วินาทีนะคะ เลื่อนคลิปไปทางขวามือ เข้าไปที่ภาพซ้อนไปที่เพิ่ม overlay ไปเลือกคลิปวิดีโอตัวนี้เข้ามาเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนี้ที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราขยายคลิปให้เข้าพอดีให้เต็มหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่6วินาที เข้าไปที่ Cut Out ไปที่ Chroma Key เลื่อนหน้าจอตรงนี้ให้ตรงสีเหลืองเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ความเข้ม ปรับความเข้มไปที่10วินาที แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปคลิกที่รูปของเรา เรายังอยู่ที่6วินาทีนะคะ ใส่ keyframe ให้เขา1ครั้ง แล้วเลื่อนไปที่ 6.5 วินาทีนะคะ ใส่ keyframe อีก1ครั้ง เลื่อนไปที่7วินาที ใส่ keyframe อีก1ครั้ง แล้วให้เลื่อนมาตรง6วินาที แล้วเราไปย่อรูปของเราแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปคลิกที่คลิปวิดีโอค่ะ ให้อยู่ตรง6วินาทีนะคะ ใส่ keyframe ให้เขา1ครั้ง แล้วเราก็เลื่อนมาตรงท้ายคลิปแบบนี้เลยค่ะ ให้เราทำการขยายหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปคลิกที่รูปของเราเลื่อนไปที่ 7.5 วินาที ไปที่แบ่งฉาก แล้วก็เข้าไปที่รอยต่อ ที่เราแบ่งเมื่อกี้นี้นะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมา ตรงนี้เขาเรียกว่า transition ให้เราเข้าไปที่ความเคลื่อนไหว ไปเลือกซ้ายตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็ให้เราย้อนกลับมาครั้งหนึ่ง เข้าไปที่สติกเกอร์ เข้าไปที่สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เราก็ไปเลือกปกนิตยสารค่ะ มาใส่ให้กับคลิปของเรา เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนคลิปไปทางขวามือกดย้อนกลับ1ครั้ง ให้เราเข้าไปที่เพิ่มข้อความ ไปพิมพ์คำว่า ซีเกม นะคะ พอพิมพ์ ซีเกม เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ฟอนต์ ไปเลือกฟอนต์ตัวนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นไปที่ เอฟเฟกต์ ค่ะ ไปเลือก เอฟเฟกต์ เข้าไปที่สว่างไสว ไปเลือกสีเขียวตัวนี้เลยค่ะ ไปที่ Animation ไปที่วง ไปเลือกเปลวไฟ แล้วก็ปรับให้ช้าสุด แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ก็ลากเขาไปวางด้านบนแบบนี้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็ให้เราลากด้านล่างไปตรงที่6วินาทีนะคะ กดย้อนกลับ1ครั้ง ไปที่ เอฟเฟกต์ ไปที่ เอฟเฟกต์ วิดีโอค่ะ ไปที่หัวข้อเฉลิมฉลอง ให้เราไปเลือกดอกไม้ไฟตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก และให้เราเข้าไปที่วัตถุนะคะ ไปเลือกภาพซ้อน แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วเราก็ลากเข้าไปให้อยู่ที่6วินาทีค่ะ แล้วเราก็มาดูผลงานกันค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ใครสนใจเรียนรู้ครูหนึ่งมีห้องสมุดเรียนฟรีพิมพ์สนใจ หรือใครใจร้อนอยากเรียนรู้เร็ว คลิกที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยค่ะ